สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูผัดเผ็ดไก่ถั่วฝักยาว นี่เลยจ้า ไก่ล้างน้ำให้สะอาดนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นไก่เนื้อนะคะ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดนี่เลยใช้แค่นี้นะคะ ถั่วฝักยาว ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาหั่นแบบนี้นะคะ เมนูง่ายๆเมนูพื้นบ้านนะคะ เมนูอร่อยๆจ้า ไปเลยค่ะ เราไปผัดกันเลย นี่เลยจ้า ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดจ้า เผ็ดน้อยเผ็ดมาก เอาตามความชอบเลยนะคะ พริกแกงเผ็ดนี่ เคี่ยวพริกแกงเผ็ดให้หอมนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยจ้า เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เมนูถั่วฝักยาว ผัดก็อร่อย แกงเผ็ด แกงส้ม อร่อยๆนะคะ ถั่วฝักยาวก็เป็นผักพื้นบ้าน หาได้ง่ายมากๆเลย ราคาก็ไม่แพงด้วย ทำกินก็ได้หลากหลายเมนูนะคะ วันนี้สมพรก็จะนำมาผัดเผ็ดไก่ใส่ถั่วฝักยาวจ้า นี่นะคะ เครื่องแกงก็เริ่มที่จะหอมแล้วนะคะ เครื่องแกงหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า เราก็ผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะ นี่ท่าทางกลิ่นหอม แล้วก็น่าจะเผ็ดด้วยนะคะ เผ็ดๆกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ แห้งไปนิด เราก็ผัดไก่ให้สุกก่อนจ้า เมนูนี้นะคะ อร่อยๆนะคะ ทีแรกก็จะผัดจืด คิดไปคิดมา ผัดจืดก็ผัดอยู่เรื่อยๆแล้วนะคะนำมาผัดเผ็ดกับไก่นะคะ วันนี้ใช้ไก่ไม่ได้ใช้หมูนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า ผัดไก่ให้สุก กลิ่นหอมมากๆเลยจ้า ไก่สุกแล้วนะคะ ก็ใส่ผงปรุงรสลงไปหน่อยนึง ใครที่ไม่กินผงปรุงรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสียงสมพรอาจจะแหบไปนิดนึง เป็นหวัดก็ไม่เชิงเป็นหวัดนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงน้ำมูกไหลนิดๆ คอก็จะแห้งๆ เสียงแหบๆนะจ๊ะ ไก่สุกแล้วเราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยจ้า เราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดถ้วยเดียวนะคะ วันนี้อร่อยอร่อย นี่นะคะ เราก็เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงให้ถั่วสุก นี่ใครชอบแบบถั่วกรุบกรอบก็ผัดไม่ต้องนานนะคะ ใครชอบแบบถั่วนิ่มก็ผัดให้นานหน่อย สมพรชอบแบบกรุบๆกรอบๆนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า ชอบเผ็ด ชอบไม่เผ็ดเราก็ใส่เครื่องแกงน้อยนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ผัดให้เข้ากันแบบนี้เลย เมนูผัดเผ็ดไก่ใส่ถั่วฝักยาว เมนูพื้นบ้านนะคะ ทำกินเป็นประจำ ผัดใส่หมูบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยนำมาผัดใส่ไก่ ใส่ถั่วนะคะ นี่นะคะ ถั่วก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ ถั่วสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า ใบกะเพรานี่นะคะ ก็เก็บหลังบ้านของเราเองนะคะ มีทั้งกะเพราแดง กะเพราใบสีเขียวนี่จะเป็นกะเพราแดง ต้นจะสีแดง ก็จะหอมกว่า นี่เสร็จแล้วจ้า นี่นะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ นี่เลย ใครชอบเมนูนี้ก็ชวนเพื่อนนะคะ มาทานด้วยกัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ เมนูอร่อยๆจ้า คลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่เมนูต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ